เดี๋ยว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 
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่พี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้จะพามาดูความน่ารักของน้องพลอยครับ แย่งข้าวคุณแม่กินนะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
พอดีคุณแม่เขาได้ข้าวเอามาให้ไก่นะครับ แต่น
ออก้ก่อนออกก่อน
องพลอยแย่งข้าวคุณแม่นะครับ ดูกอดไว้แน่นเลยครับ
ออกก่อนออกก่อน เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 
นะครับ
เดี๋ยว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 
ผมไม่เอาห่างจากคุณแม่เขาเลยนะครับ วันนี้คุณตาหนีกลับบ้านก่อนนะครับกลัวพายุเข้านะครับ ดูครับดูน้องน้องคนหาคุณแม่นะครับ
ลัดหน้าลัดหลังแล้ว
ลัดหน้าลัดหลังคุณแม่แล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะปิดกุญแจรถแล้วลูก ขับรถ
จอดรถก่อน
เอาเลย
กินข้าวก่อนมากินข้าวก่อน
คุณแม่จะเอาข้าวไปให้ไก่นะครับพอดีน้องพลอยเห็นข้างทางกันนะครับ ก็เลยโบกเลย
โดนปล้นค่ะโดนปล้น
น้องพลอยปล้นข้าวคุณแม่นะครับ
โอ้มาก่อนลูกอ่ะ
เอาใส่ปากเลย
โอ้ยกัดกัดกัดเดี๋ยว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 
กินข้าวกันเด็กเลยนะเรานี่
เอาลูกอ่ะ
ไป ขับรถ พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วลูกพอแล้วเยอะเยอะเยอะกลับบ้านกลับบ้าน
ดูรัดคุณแม่คุณแม่จะไปขึ้นรถไม่ให้ขึ้นนะครับ ดูน้องดูความฉลาดของน้องนะครับ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วโอ้ยกินมือแม่ไม่ได้
เอาครับขวางคุณแม่ไว้นะครับ ให้คุณแม่ขึ้นรถนะครับ ดูขวางไว้นะครับดู
หาพ่อหนุนหาพ่อหนุนแล้วพอไม่มีกล้วยมาให้ไม่รักนะ
ดูนะครับ
แต่พอได้ข้าวมานี่รักแม่เลยนะคะนี่ข้าวติดเต็มปากเลยแม่เช็ดให้ก่อน ข้าวติดเต็มมือแล้วนี่เช็ดมือก่อนค่ะเช็ดมือก่อนว้ายกินมือแม่ไม่ได้
ดูขวางคุณแม่นะครับ ไม่ให้คุณแม่ขึ้นรถนะครับ
เดี๋ยวแม่พากลับบ้านไปกินข้าวที่บ้านดีกว่าพวกเรามากินข้างทางแบบนี้ไม่ได้เยอะเยอะเยอะกลับบ้าน
ดูไม่สนใจพ่อแล้วครับ เดินตามคุณแม่แล้วนะครับ
บ้านกลับบ้านกลับบ้านเยอะเยอะเยอะ เดี๋ยวไปกินข้าวที่บ้านไง ไปกินข้าวที่บ้านไงลูกกินข้าวที่บ้าน
ดูอ้อนคุณแม่นะครับ ไม่ออก <laughs> ห่างแล้วนะครับ โอ
กำมือไว้แน่นเลยค่ะทีนี้
้
ไปกินข้าวที่บ้านค่ะลูก
ดู มาให้คุณแม่ขับรถนะครับ ดูกอดคุณแม่ไว้นะครับ <laughs> โอ้ยลูกเอ้ยลูก
มา
นี่
มา
คุณแม่ซ่อนข้าวแล้ว <laughs> หาแล้วครับ
ไม่มีหมดแล้ว
โอ้
หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว
ดูนะครับ
ป้าป้ากลับบ้านเยอะเยอะเยอะ
ขับเลยครับ
ว้ายเห็นอีก
ดูจะปิดกุญแจรถคุณแม่แล้วนะครับไม่ให้คุณแม่ไปนะครับ โอ้ย ไอ้ขี้ดื้อเอ้ยทำไมฉลาดแท้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเยอะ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 กลับบ้านกลับบ้าน
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ววิ่งตามคุณแม่แล้ว <laughs> ไปแล้ว ไม่สนใจพ่อแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว โอ้ ไปแล้วครับไปแล้ววิ่งหางจุดตูดไปแล้วนะครับ เห็นของกินไม่ได้นะครับ โอ้ยวิ่งตามคุณแม่ไปต้อยต้อยเลยนะครับ ไม่สนใจพ่อเลยนะครับ ดูครับโอ้โอ้ ไปแล้วครับ ดูเขาวิ่งตามคุณแม่เขาไปนะครับ เขาเห็นคุณแม่เขามีข้าวนะครับพอดีคุณแม่เขาจะเอาข้าวมาให้ไก่นะครับ น้องพลอยเจอข้าวพอดีนะครับบุกจอดข้างทางเลยนะครับ วิ่งตามคุณแม่เลยคุณแม่แกล้งนะครับขับรถหนีนะครับ เอามีงอนคุณแม่ด้วยนะครับงอนแล้วครับคุณแม่ไม่ให้กินนะครับงอนแล้วครับ โอ้ดูงอนคุณแม่นะครับกิน ข้าวข้างทางนะครับ โอ้ร้องให้ร้อง อยากกินข้าวนะครับ
เยอะๆกินข้าวกินข้าว ไปทางนี้มา
โอ้ ขี้ดื้อเอ้ย
แป๊บนึงล้วงก่อนล้วงก่อน
เห็นคุณแม่แล้วไม่สนใจพ่อเลยนะครับนี่
เดี๋ยว ใจเย็นๆใจ
วิ่งตามเขาต้อยต้อยเลยนะครับ
ใจอ่อนแกล้งไม่ไหว
เห็นของกินเป็นไม่ได้นะครับ
ว่าจะรอให้ไปกินที่บ้านนะคะแต่ว่า ร้องไห้เลยจอดรถเลยไม่ไหวแล้ว
แย่งกินข้าวไก่นะครับ
กินข้าว
ข้าวก็มีโปรตีนอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆเดี๋ยว จะกินถุงไม่ได้ลูก อ้ำโอ้ตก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 
โอ้กินแบบมอมแมม
ติดเต็มปากเลยนะคะตอนนี้
กินแบบ ตะกะมากนะครับโอ้ยดูสิลูกเต็มปากเลยนะนั่น
คุณแม่ว่าจะรอให้ไปกินแบบเต็มอิ่มที่บ้านนะคะแต่ก็ไม่ทันนะคะลูกสาวงอนร้องไห้ <laughs> โอ้ย หกแล้วเดี๋ยวไปกินต่อที่บ้านค่ะหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วเดี๋ยวเช็ดปากก่อนเช็ดปากก่อน <laughs> กอดคอ <laughs> หมดแล้วหมดแล้วเช็ดปากก่อน
โอ้ยทำไมเลอะแท
เช็ด้ปากก่อนแอะแอะแอะกินไม่ได้กินไม่ได้แอะแอะ มาเช็ดปากก่อนเร็ว ปากก่อน ต้องไปอาบน้ำนะคะต้องไปอาบน้ำที่บ้านให้มันไม่ออก <laughs>
ข้าวหมดแล้วเอาคอยดูนะครับเวลาข้าวหมดแล้ว
ข้าวหมดแล้วหมดแล้ว
<laughs> จะวิ่งตามคุณแม่ไหมนะครับ ไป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 เถอะละ
หมดแล้วดูสินี่
ฝนจะพอดีฝนจะตกนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับก็เลยรีบเอาน้องกลับบ้านนะครับวันนี้
ตายแล้วเต็มมือเลย ดูติดเต็มปาก
เดี๋ยวไปล้างอยู่บ้าน ไป
ไปเยอะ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 
ไปไปไปกับคุณแม่ไปลูกไป ไปตามแม่ไหมล่ะครับข้าวหมดแล้วทีนี้
ชิมยาก่อนแป๊บนึง
ลูกของคุณครูเขานั่น ถอยถอยลอย ไปทะลักพา น้องกลับบ้านเฮ้เฮ้
ไม่ไป
เฮ้เฮ้
เยอะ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 นี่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 
นี่เห็นไหม ข้าวหมดแล้วไม่สนใจแม่เลยนะ
นี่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  เน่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 มาหมัมนี่
เอาละ
มาหมัมนี่นี่นี่
ข้าวหมดแล้วไม่สนใจแม่นะครับ
ฉลาดมากหลอกไม่ได้เลย แม่มีข้าวไงหนูอยากกินข้าวไม่ใช่บอก
โอ้ยนั่นถอยมานี่ลูกถอยมา
โอ้
เฮ้พลอยอย่าดื้ออย่าดื้อมานี่เร็วถอยมานี่เร็ว
เยอะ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 
ถอยมาถอยมา ถอยมานี่ลูก
ดูข้าวติดเต็มปากมาแม่ออกให้ก่อนมาลูกมา
ถอยมาถอยมาถอยพลอยเออถอยไป
เยอะเยอะ
ไปบ้านกับแม่ไปลูกไป ไปไป
เดี๋ยวเอากุญแจรถ
ไป ไปไปเดินกลับบ้านกับคุณแม่ไป
เยอะเยอะเยอะกินข้าวดีกว่า
วันนี้คุณแม่หลอกกลับบ้านได้สำเร็จนะครับเพราะว่าคุณแม่มีอาหารมาล่อคือข้าวนะครับ ไปแล้วครับเดินไปกับคุณแม่แล้วนะครับ แม่ไม่สนใจคุณแม่แล้วครับพอดีข้าวหมดแล้วครับ วันนี้ข้าวหมดแล้วไม่สนใจแล้วไปแล้วหนีคุณแม่ไปแล้วนะครับ
ไปเร็ว
<laughs> ใครจะพาใครกลับบ้านครับวันนี้
มาดีกว่ามาหมาที่บ้าน ข้าวหมดแล้วไม่สนใจเลยนะคะ
พาวิ่งเลยลูกพาวิ่งเลย เอา
กว่าจะถึงบ้านก็ประมาณนี้นะคะใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมง
ไป ไปลูกไปฝนจะตกแล้วลูกไป
ไปเร็ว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 
ไม่สนใจนะครับ
นี่ไม่มีข้าวนี่ว้าวนี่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 
ข้าวหมุนไม่สนใจนะครับ
นี่นี่นี่
<laughs> เอาเจอขาใหญ่นะเจอขาใหญ่นะครับ เจอขาใหญ่นะครับ เจอขาใหญ่อะไรนะครับ เห็นนะ เอาดูคุณแม่เขาลูกวันนี้ ลูกเขาออกกำลังกายนะครับวิ่งจ็อกกิ้งไปแล้วนะครับ
ขาใหญ่ยืนรอข้างหน้าแล้วค่ะ
เจอขาใหญ่ขาใหญ่มีขาใหญ่อีก ชุดหนึ่งนะครับอยู่ข้างหน้านะครับ แหมมา
นี่
จะแวะตลอดนะครับ
ชมนกชมหมา
มอมแมมนะครับมอมแมม ไปแล้วไปแล้ว
กลัวหมาวิ่ง
ไปแล้ว นี่คนบ้านะครับคนบ้านี่คนบ้านะครับ ไปไหนลูกจะไปไหนนั่น คุณแม่คุณลูกเขานะครับ ไปแล้วไปแล้ว โอ้โหดูวิ่งดูวิ่งครับวิ่งแข่งกัน <laughs> เอาใครจะชนะเอาวิ่งวิ่ง วิ่งลูกวิ่ง ไปเลยไปเลยไม่เป็นไร วิ่งเลยวิ่ง มาเกิดมาไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไรไปไป รักโซ่ตก ไปแล้วไปแล้ว
เห็นปลาไหมเห็นปลาไหม
กว่าถึงบ้านก็ทุลักทุเลนะครับ
เอ๊ะ
<laughs> เจอขาใหญ่เจอขาใหญ่คูนะครับ
เห็นปลาลืมแม่เลยค่ะ
โอ้กินน้ำหิวน้ำนะครับ
ล้างปากก่อนล้างปากก่อน
ครับวันนี้น้องพลอยก็มาถึงบ้านอย่างทุลักทุเลนะครับกับคุณแม่เขานะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบ ฝากกดไลค์
ไปไหนนั่น
กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ให้ช่องของเราช่องน้องบ่อพลอยขี้ดื้อเยอะๆนะครับเพื่อเป็นหนึ่งกำลังใจให้น้องนะครับเอาไปไหนแล้วนั่นไปแล้วอุ้มโซ่ไปแล้วนะครับ
ไป
<laughs> ไปแล้วไปไหนลูก
ตามเอา
ไปไหนนั่น ไปแล้วครับนึกว่าจะไปบ้านนะครับที่ไหนได้ไม่ไปบ้านนะครับแวะอีกแล้วครับ ลูกมานี่เร็วลูก พ่อจ๋าไปทำอะไรยายนั่น ลูกลูกลูก มานี่เร็วมานี่เร็วไม่มีกล้วยอุ้ยขโมยแตงโมเขาอีกแล้วครับ
เออมันมีกล้วยมาถึงขโมยแตงโมเราไง
มาขโมยแตงโมอีกแล้วตายแล้วลูกยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ย
วัดไข้มาเหรอป้ายแดงเลย
ไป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  ยายก็ถามมาวัดไข้มาเหรอป้ายแดงเลย ไปแล้วลูกไปกลับบ้านไป จ่ายเงินเข้าไปนั่นมาจ่ายรีบหนีนะ รีบหนีนะ
แดงด้วยเหรอ
รีบหนีนะเยอะเยอะเยอะไปอันนี้แล้วไปไป
เนี่ย
ไปมานี่เลย เดี๋ยวยายด่ามานี่เลยมาลอย นี่มีตังจ่ายเข้าไปนั่นมาเร็ว
แล้วใครทำตามใคร
มานี่เลย มานี่เลย ไม่ไปนะครับพ่อเรียกไม่มาเลยนะครับ ยังกินใหญ่เลยนะครับ
ไป
มา
หมดเก็บกินให้หมด
ไป
หมดแล้ว
หมดแล้วครับ เซ็นยายด้วยนะครับนี่ ไปลูกไปกลับบ้านอุ้มโซ่กลับไปบ้านเลยอุ้มโซ่ไปบ้านลูกไป ไปไป ไปไม่ไปนะครับยังลังเลนะครับในบ้านตรงไหนนี่ โอ้ไม่อยากเข้าบ้าน <laughs> ดูนะครับยังไม่อยากไปนะครับ
ไหนตาเรากินแตงโม
แน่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 มานี่เลย มา
จะขึ้นรถแล้วนะ
อีมานี่แล้วแน่แน่ดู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  ดูทำอะไรน่ะ มานี่แล้วลูกแน่แน่ มานี่ ไม่มีตังค์ไม่ต้องไปเลยยายเขาด่าโดนด่าแล้วเนี่ย
คนไม่มีตังค์มีตังค์ไหมเนี่ย
ไม่มีตังค์จะไปหายายไปกินแตงโมทำไม
ไปหาตาหนูไปอยู่กับตาปะ
แน่ยังสงสัยอีกนะครับ
เยอะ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 ไปหาตาปะ ดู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  เยอะเยอะเยอะไป
ครับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย